เอาถึงแล้วพี่น้องครับผม ตอนนี้เฮาก็มาถึงวัดป่าเมืองเฮืองแล้วนะครับผม อันนี้เป็นจุดแรกที่เฮาจึงมากราบไหว้นะครับ เป็นพญานาคสององค์นะครับผม ตรงนี้เป็นพ่อปู่นะครับ ให้เฮาเอาหน้าผากของเฮาแตะลงไปที่นิ้วชี้ของหลวงปู่นะครับ เอาเงินแบงค์หยังก็ได้ครับ สอดเข้าไปในมือ แล้วก็อีกแบงค์หนึ่งเอาไปใส่ในกล่องบริจาคด้านในนะครับ แบงค์ที่อยู่ในมือเนี่ยเฮาต้องเอาออกมานะครับ เอามาใส่กระเป๋าไว้เป็นขวัญถุงนะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมใส่กระเป๋าตังค์วางไว้ตรงนิ้วหลวงปู่เลยนะครับ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าเลยพี่น้อง มีเงินเก็บบ่ขาดมือเลย เฮาสะดวกแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้องนะ ตอนนี้เฮาไหว้ด้านนอกเสร็จแล้วนะครับ ผมสิพาพี่น้องเข้าไปด้านในของโบสถ์นะครับ เป็นทองคำพี่น้อง คล้ายๆเป็นสีทองเบิดเลยพี่น้องครับ คือเป็นสีทองเหลืองอร่ามตั้งแต่ทางขึ้นไปเลยนะครับผม นี่ครับ ซ้ายมือขวามือมีลูกนิมิตวางไว้ หลังคาโบสถ์ ประตูซุ้มประตูเป็นทองคำสลักสวยงามพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เกิดมาเทื่อนึงต้องได้มากราบไหว้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านในโบสถ์ เป็นประตูพี่น้องเห็นบ่ เห็นประตูบ่ สีทองครับผม สีทองเป็นประตูพญานาคสองบานซ้ายบานขวา แล้วก็ประตูหน้าต่างก็เป็นไม้เป็นแผ่นๆเลยนะครับ คือจะมาแกะสลักเป็นพญานาคนะครับ เป็นหลวงปู่กับเจ้าแม่นะครับผม นี่ครับ สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆด้านในโบสถ์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างจะเป็นสีทอง อันนี้ตอนเฮาโผล่หน้าออกมาตรงหน้าต่างนะครับ พี่น้องก็จะเจอพญานาคอยู่ทุกช่องของไอ้บานประตูบานหน้าต่างเลยพี่น้องครับ ซ้ายขวางามงาม ลมเย็นดีแท้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปอ้อมทางนอกนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกก็เป็นสีทองนะครับผม มาตามมาพี่น้อง ผมสิพามาย่างเล่น ผู้ใดบ่มาก็ เอ้า ขออนุโมทนาบุญนำคลิปนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพญานาคสีทองนะครับผม อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ที่ผมขอพรขอโชคขอลาภแล้วนะครับ ท้ายคลิปมีของดีนะพี่น้องนะ อย่ากดผ่านนะพี่น้อง รอเบิ่งจนจบคลิปนะครับผม ผมจะเฮ็ดคลิปให้สั้นที่สุดนะครับ 3 นาทีพอ นี่ครับ หน้าต่างด้านนอกยังเป็นสีทอง พญานาคเป็นสีทองเบิดเลยโบสถ์หลังนี้ ป๊าด อันนี้เป็นจุดแรกที่เฮาเข้ามากราบไหว้นะครับ กราบไหว้แล้วก็ไปข้างใน แล้วก็ออกมาด้านนอก ผมให้พี่น้องชมบรรยากาศด้านนอกครับพี่น้อง โอ้ย เหมือนอยู่เทิงสวรรค์พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด งามคักๆๆๆ ตรงนี้ผมก็มาขอถ่ายรูปจักรูปสองรูปนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังโบสถ์นะครับ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ เกี่ยวกันอยู่พี่น้อง ป๊าด งามงามงาม เฮาก็ออกมาด้านซ้ายนะครับ อันนี้ด้านซ้าย เฮาอ้อมมา นี่ครับ คือกันกับฝั่งเมื่อกี้เลย มีพญานาคตรงเป็นทุกช่องของหน้าต่างเลยนะครับ โอ้ งามงามพี่น้อง ต้องมาให้ได้นะครับ บึงกาฬนะครับ วัดเมืองเฮืองเด้อพี่น้องเด้อ ปักหมุดมาเลยครับผม ผมอยู่นครพนมกับปักหมุดมาประมาณ 150 กิโลนะครับ ไปกลับ 300 กิโลโดยประมาณนะครับผม จุดที่สองนะครับ พญานาคหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ ผมจะมาขอโชคขอลาภเพิ่นคือกันนี่ครับ ก็จุดธูปเก้าดอก แล้วก็ตรงนี้ก็อันสุดท้ายนะครับ พระองค์ดำหน้าทองนะครับ เป็นหน้าทอง เขาก็เอาน้ำมันตะเกียงมาเทนะครับ น้ำมันตะเกียงก็ 20 บาทนะครับ อยู่ในกองอำนวยการนะครับผม นี่ครับ มีดอกไม้ ขั้นตอนสุดท้ายผมก็ซื้อน้ำมันตะเกียงมาเทลงนะครับ เอาจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้พี่น้อง